กัน อ่ะ อ่ะคำว่าอยากนี่ เป็นครุหรือละหุเสียงสั้นหรือเสียงยาว ฮะ ครุเครื่องหมายครุแบบไหน เออไม้หันอากาศก็ใส่เข้าไป บอกล่ะ บอกสั้นหรือยาว ยาวก็เป็นอะไร ครุ รัก ทะลุหรืออะไร รักนี่สั้นหรือยาว รักได้ไง ยาวดิเพราะสะกดอะไรครับแม่อะไรแม่โคโค
ส่วนชา เอ้ยเขียนแม่วาสนา
ซักอะ
เขียนแม่วา
ยาวเหมือนกัน พันก็ ยาว หมื่นก็ยาวแสน ยาวล้าน ยาวคำล่ะ ทะลุแล้วหกคำ ทำไอไอเอาใช่ไหม มาสะกดถ้าทำตัวสะกดเป็นแม่อะไร แม่กลมใช่ไหมเป็นยาว สรุปว่าไอ้วรรคนี่ก็อะไรครับ ยาวหมดเลยนะทะลุหมดเลย เอาดูอีกสักบรรทัดบอกอะ บอกนี่ ยาว ทะลุ ตอบ ตอยาว ย้ำ ยาวซ้ำ ยาว ซ้ำอีกอ่ะยาว ว่า ยาว รัก ยาวแค่ ยาวแค่นะ สระแอ ยาว เธอ ยาว มาสองบรรทัดยังไม่มีเจอคำละหุเลยใช่ไหม มีไหมเดี๋ยวดูก่อน นี่มาดูคำนี้คำว่าสะเหมอใช่ไหม คำว่าสะนี่อะไร สั้น เหมอล่ะ ยาวเออเจอแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ทำแบบนี้ครับให้เรา เลือก มาสักสองบทครับเขียนลงไปจากนั้นครับมาดูว่าใน บทที่เราลอกไปเนี่ยคำไหนเป็นคำครุคำไหนเป็นคำละหุนะครับเดี๋ยวครูจะกลุ่มไหนเสร็จเอามาให้ครูเลยเดี๋ยวครูจะมาดูมาตรวจกันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะ ให้เวลาทำครับ ห้านาทีเริ่มเลย ช่วยกัน เลือกบทเพลงนะครับอยากทันสมัยก็บทเพลงแรกครับอยากคลาสสิกก็นะครับบทเพลงที่ ที่สองนะครับอ่า เขียนไปเลยช่วยกัน มีใครสงสัยไหมครับคำไหนใครสงสัยคำไหนยกมือเดี๋ยวครูไป ดูให้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เลือกมาก่อนสักสองบทบทตรงไหนนี่เนาะ สองคนครับเอาบทสั้นๆแล้วกันบทยาวๆที่เขียนเลือก อ่ะ รายชื่อกลุ่มต้องเขียนชื่อกลุ่มด้วยนะครับว่าชื่ออะไรตั้งชื่อแบบ น่ารักน่ารักนะ อ่า
เฮ้ยเซียนไหมวะ
นะครับ
มีคิดไม่แล้ว
อ่ะเขียนในนี้เลย
เขาเซียนมีคิดไม่ได้ ยาวหมดเลยสองนาที
ชื่อกลุ่มอะไรฟุ้งฟริ้งอ่า
ยาว
ก็เขียนก็ยกมาใช่ไหมครับ
สั่งคำเดียวนี่
อ่าใช่ ยกมาก็ทีนี้มันทำเป็นแนวตั้งใช่ไหมแล้วก็จับเป็นแนวนอน ไล่ไป นะครับ อ่าดูในตัวอย่างบทเพลงที่เป็นแนวตั้งใช่ไหมถ้าเราเขียนแล้วก็จับเป็นแนวนอนหนึ่งสองเรียงไปของการแต่งประพันธ์ทั่วไปนะจับเรียงกันแล้วเราก็เอาปากกาแดงครับเขียนบนหัวมันว่าคำไหนเป็นคำครุคำไหนเป็นคำระหุนะครับ จำง่ายๆครับอันไหนที่แบบ เป็นคำระหุหรือคำสั้นก็จะมี บทสั้นๆมีคำว่าจะมีคำว่าทะ มีคำว่านะ สระเสียงสั้นนะครับไว้ ลองดูก่อน เดี๋ยวไปกันให้เพื่อนเขียนไปก่อน แล้วจากนั้นเรามาช่วยระดมความคิดกันว่า มันใช่ไหมคำนี้ กลุ่มไหนครับ กลุ่มไหน มาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยอยู่ด้วยกัน กลุ่มไหน เอากลุ่มเอาใช่ไหมโอเค สามารถยืนได้นะ ลองเสร็จแล้ว อ่ะตรงไหนสงสัยถามได้นะครับว่า คำนี้ไม่แน่ใจ ถามได้เลย ว่าไงครับ นะ ไม่ละใช่ อะไรฝันไม่เอาอ่ะกลับบ้านไหม ทำไม จะเสียใจ นี่บอลวัยรุ่นครับ ปากกาแดงหมดเลย
ยาว
รู้สึกบรรทัดมันจะเล็กไปใช่ไหมพยายามแทรกเข้าไป
หัวใจยาว
เท่าที่สังเกตดูส่วนมากก็จะมีแต่คำอะไรครับครุทั้งนั้นเลยใช่ไหมคำหนักๆคำสลับเสียงยาวๆ
เขียนทำไม ไปเขียนลง เขียนลงเขียนลงในกระดาษ ให้เองแต่งนี้
โอเค
ไม่อ่านว่าอันเนี้ย จานเราก็แต่งอันเนี้ย
อ่ะว่าไงครับมา นี่ มันเป็นแนวตั้งใช่ไหมแล้วก็เวลาลอกใส่ก็เป็นนะครับเป็นแนวอย่างเช่น
อะไรเนี่ย
ต้องของตัว
เอาเอาเพลงไหน ให้เลือกสองเพลงเอาเพลงไหนครับ เอาเพลงนี้ใช่ไหมเอาตั้งแต่บทไหน ตรงนี้ถึงตรงนี้
ต้องมีจะต่อต่อก็เนี่ย
อ่าใช่แค่นั้นเองแต่บรรทัดนี่แหละลอกไปใส่
โหลดเขียนลงเลย
ลอกมาใส่นี่ใช่
ไม่ต้องของ
ลอกเสร็จแล้วก็เขียนคำครุลหุบนหัวใหม่
อะไรอะ ทำบทไง
ฮะ
เขียนทำบทไง
อ่าใช่ครับ
ไปเขียนเขียนให้
ใส่ลงผิดมาดิ
รักรัก หนักหรือเบา หนัก ไม่แน่ เออ ชวนนี่สั้นหรือยาว แต่สั้นหรือยาว
ยาว
ยาวเออชวนสะกดด้วยอะไรแม่อะไรแม่กลใช่ไหม
ไม่
นะครับ แอ
ก็สอง
อะไรแอสั้นหรือยาวยาว เป็นอะไรยาว ร้องยังไงร้องเป็นอะไร เดี๋ยวร้องให้ฟังเพื่อนๆไม่เคยฟัง เต้นด้วย นะ ว่าตาลา สั้นหรือยาวยาว อะไรนะครับ กลับ กลับบ้านหรือกองอากาศกองกลับใช่ไหม สะกดด้วยแม่อะไร แม่กบ แต่สยามเสียงยาว หนัก
อาจารย์ไม่หรอก
เสร็จแล้วเหรอนะครับ
ชื่อกลุ่มอะไร
อ่าใช่ ยาว ไหนครับ แต่เราออกเสียงอะไรยาวเหมาะกับ อใช่ไหมอนี่สั้นอนี่ยาวแต่เคาะก็เป็นอะไรครับ นะ สระอะไร แอแอมีสองอันนะแอสระยาแอ สั้น ก่อนจะทำได้ต้องมีพื้นฐานใช่ไหมในการท่องสระใช่ไหมอ่า แอแออะอาอีอืออีอีใช่ไหมมันก็จะเป็นเข้าคู่กันสั้นกับยาวอย่างเช่นว่าสระอะสระอาใช่ไหมอะสั้นอายาว แอแอแอนี่ก็สั้นแอก็ยาวมันจะคู่กันนะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานสมัยเด็กๆนี่สบาย